ค่ะก็จะมีน่ารักจัง ค่ะคุณถึงย่องย่อง ค่ะสำหรับหมีนะคะ ลูกสาวฉันเออฉันรู้สึกว่าถ้าพวกเธอจะไม่ชินกับฉันหรือไม่ชอบในกิริยาของฉันน่ะคือฉันขอโทษด้วยที่ฉันไม่สามารถรักษาฐานแฟนคลับของฉันได้ เมื่อวานก็คือมีคนที่ชื่อพึ่งนะคะแอคแอคหลุมนะพึ่ง บอกว่าตอนท่าหน้าขายของอ่ะหรือคือเขาคอมเมนต์อ่ะเขาคอมเมนต์เกี่ยวกับว่าแบบท่าทีกิริยาฉันมันเป็นปีแหละ มีอะไรไม่พอใจก็จะพิมพ์มาทุกวันแต่งหน้าแบบนี้แต่งตัวแบบนี้หน้าต้องพูดแบบนู้นแบบนี้เออเธอไม่เคยรักในตัวตนของฉันเลย คือเขาก็จะบอกว่าเออแบบให้เราเป็นคนพูดจาออดอ้อนบ้างให้พูดจาแบบว่าเรียบร้อยออดอ้อนน่ารักเข้าใจ แต่ว่าฉันก็คือเวลาฉันจะอ้อนฉันก็อ้อนเองไงแต่เวลาฉันจะฉันจะฉันจะแวดฉันก็แวดอ่ะฉันเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เออ แต่ว่า feedback อะมันก็เข้าใจนะเว้ยก็คือแบบว่าเวลาขายของแบบเวลาน่ารักออดอ้อนมันก็มีบ้างก็ดีก็เข้าใจได้แต่แกจะแบบว่ามานั่ง bias ฉันตลอดเวลาแต่มานั่งดูไลฟ์ฉันทุกวันเลยคือแบบเรารู้สึกเราไม่เข้าใจนะคุณพึ่ง แอคหลุมเธอเนี่ยฉันบล็อกเธอไปสองแอคแล้ว ดูอยู่ฉันรู้ เออคุณพึ่ง คุณพึ่งคะ บล็อกไปสองสองแอคแล้วถ้าคุณจะทำแอคที่สามมาช่วยเปลี่ยนชื่อให้ไม่ใช่พึ่งก่อนนะคะเป็นเป็นตอดเป็นตอก็ได้อะ เออเป็นตัวแตนอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปขอโทษที่ใช้คำหยาบค่ะเมื่อกี้หนูจะไม่ได้พูดคำว่าตรีดนะคะเดี๋ยวจะพูดว่าแตนขอโทษ นะหนูเปลี่ยน ฉันไม่ใช่คนเรียบร้อยฉันเป็นคนหยาบคายฉันเป็นคนพูดจาไม่มีความสุภาพหรอกเธอฉันเป็นคนพูดแรงฉันเป็นตัวแม่ ฉันเป็นคนแบบนี้เธอจะรักฉันที่ฉันเป็นแบบนี้ก็รักถ้าเธอไม่รักก็ไม่ต้องรัก อย่ามาเปลี่ยนฉัน รักที่ฉันเป็นนะคะที่รัก เออความดีของฉันน่ะมันก็มีอยู่มากมายค่ะอยู่ที่ว่าเธอจะเห็นหรือไม่เห็นแค่นั้นแหละ ถ้าเธอจะไม่เห็นความดีฉันเธอก็ไม่ต้องมาเห็นเธอก็ออกไปซะเสียเวลา แม่ ปลอมตัวยังไงให้ถูกจับได้ก็เขียนอยู่นั่นแหละไอดีชื่อพึ่ง สองรอบแล้ว วันนี้มาแนวไหนคะเนี่ยวันนี้มาแนวเออแม่ค้าไลฟ์สดค่ะ ช่วงนี้ช่วงนี้คือฮันน่ามีหลายตัวตนมากที่รักเวลาเขาน่ารักเขาอ้อนเขาก็จะน่ารักเขาอ้อนเพราะว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆในวันไหนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพูดแบบนี้มันคือตัวตนของฉันคือในวันที่ฉันอยากจะพูดแบบนี้ฉันก็จะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้มีแอคหลุมมาว่าหนูด้วยอืมก็เสียใจ หนูอยากให้ทุกคนช่วยกดซื้อของให้หนูด้วยนะคะก็คงซื้อแหละ มันน่ารัก หนูดูตัวเองหนูยังหลงรักตัวเองหูยหนูน่ารักจังเลยแต่ว่าขอให้มันออกมาจากความรู้สึกที่ฉันอยากทำเองได้ไหม เข้าใจปะ เออ เข้าใจปะขอให้มันเป็นความรู้สึกจากความรู้สึกฉันเองเวลาที่ฉันอยากจะอ้อนฉันก็อ้อนของฉันเองเธอดูฉันนานๆเธอก็รู้มันมีหลายตัวตนหลายบุคลิกฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันเป็นใครเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นใคร เออ น่ารักมากตัวแม่ตัวมัมมดลูกสดใสเลิศมากเนี่ยรู้ได้ยังไงมดลูกสดใสมองเห็นมาถึงมดลูกดูเลิศมาก